สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาทำระบบสมาร์ทฟาร์มแบบง่ายๆนะครับ โดยใช้แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า application blynk นะครับวันนี้จะมาเริ่มต้นรู้จักกับ application blynk ก่อนนะครับโดยใช้ระบบปฏิบัติการ Android นะครับในวันนี้นะครับ สามารถดาวน์โหลด application blynk ได้จาก Play Store แต่ถ้าเป็นระบบปฏิบัติการแบบ iOS นะครับ ดาวน์โหลดได้จาก App Store นะครับ ก่อนอื่นเราไปที่หน้าของสมาร์ทโฟนกันก่อนนะครับ เข้าไปที่หน้าสมาร์ทโฟนเสร็จนะครับ เราไปที่ Play Store นะครับ คลิกที่ Play Store ได้เลยนะครับ คลิกที่ Play Store นะครับ จากนั้นพิมพ์คำว่านะครับ Blynk นะครับ B L Y N K นะครับเราจะเจอ ด้านบนนะครับ สีเขียวๆเนี่ยนะครับให้เราคลิกเลยนะครับ คลิกปุ๊บนะครับ ก็จะขึ้นติดตั้งขึ้นมานะครับ ให้เราเข้าไปที่ติดตั้งได้เลยนะครับ คลิกติดตั้งเลยนะครับ ก็รอนะครับทำการติดตั้งนะครับ ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตนะครับ ถ้าอินเทอร์เน็ต มีความเร็วสูงก็ติดตั้งแป๊บเดียวก็เสร็จสิ้นนะครับอตอนนี้ก็รอติดตั้งอยู่สักครู่หนึ่งนะครับ อพอติดตั้งเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ เราก็จะมีสามารถเปิดใช้งานได้เลยนะครับเห็นไหมครับตัวแอปก็จะมีเขียนคำว่า ไอ โอ ที นะครับที่เราได้ยิน บ่อยๆนะครับ เป็นการ ควบคุมระบบออนไลน์นั่นเองครับอ่าในนี้ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเข้าไปที่คำว่าเปิดเลยนะครับอ่าพอติดตั้งเสร็จเนี่ยนะครับแอปพลิเคชันก็ไปจะไปโชว์ที่หน้าเดสก์ท็อปในสมาร์ทโฟนของเรานะครับ เราเปิดเข้าไปได้เลยนะครับ เปิดปึ๊บขึ้นไปนะครับ อ่าขั้นแรกเลยมันก็จะเชิญหน้าจอนี้นะครับ ให้เราขึ้นไปที่ด้านบนนะครับอ่าด้านบนตรงนี้นะครับนี่ตรงที่เมาส์ชี้เนี่ยนะครับนี่นะครับ ให้เราคลิกตรงนี้นะครับ ตรงที่เมาส์ชี้เนี่ยนะครับ คลิกย้อนกลับไปครับอ่า อ่าให้เราไปที่ log out นะครับ log out ก่อนนะครับอ่า อ่า log out นะครับ log out นะครับ คลิกที่ log out นะครับ อ่าก็จะมาหน้านี้นะครับอ่า ง่ายๆเลยนะครับ การล็อกอินเข้าไปนะครับล็อกอินเข้าไปนะครับ ถ้าใครที่ล็อกอินใน Facebook อยู่เราก็ใช้ตรงนั้นเลยนะครับเนี่ยให้มาล็อกคลิกตรงนี้เลยนะครับเนี่ยตรงคำว่า login with Facebook เลยนะครับ ง่ายสุดเลยนะครับ ให้เราคลิกเข้าไปเลยครับ อ่าคลิกเข้าไปนะครับ อ่าก็จะเจอหน้านี้นะครับ หน้านี้นะครับอ่าถ้าใครไม่เคยสร้างมาเลย ก็จะอาจจะไม่มีชื่อตรงนี้เกิดขึ้นมานะครับ ชื่อคำว่า Open อ่าตรงนี้พอดีผมได้สร้างขึ้นไว้บ้างแล้วนะครับอ่า อ่าทีนี้เราจะมาลองสร้างกันเลยนะครับ หน้าแรกเลยเราลำดับแรกเลยเราจะมาลองใช้ แอป Blynk ในการสร้างก่อนนะครับอ่าแล้วก็เดี๋ยวการควบคุมเนี่ยจะไปเป็นเป็นแอป อ่าโทษทีเป็น อ่า อี พี ถัดไปนะครับ เราจะไปควบคุมบอร์ด ไมโครคอนโทรลเลอร์กันนะครับนะแอปนี้เราลองมาสร้างกันก่อนนะครับ แล้วก็ อ่าเพื่อไว้รอในการควบคุมใน ใน อี พี ถัดไปนะครับ ไปที่เครื่องหมายบวกด้านบนครับ เครื่องหมายบวกตัวนี้นะครับคลิกเครื่องหมายบวกนี้เลยนะครับ อ่าก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับอ่า อ่า บอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์ที่เราจะใช้นะครับอ่าให้เรามา อ่าคลิกตรงนี้นะครับ เราจะใช้ บอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์ชื่อว่า Node เอ็ม ซี ยู นะครับ ให้เราคลิกตรงนี้นะครับ ก็จะมีให้เลือกนะครับ นี่เห็นไหมครับถ้าเราเลื่อนดูนะครับ จะมี อุปกรณ์ให้เราเลือกใช้มากมายเลยเห็นไหมครับ ให้เราเลื่อนหาคำว่า Node เอ็ม ซี ยู นะครับ นี่เจอไหมครับ นี่ครับ คือตัวนี้ครับ นี่ครับที่เมาส์ชี้อยู่เนี่ยนะครับ ตัวนี้นะครับ ให้เราคลิกเลยนะครับ คลิกว่าอ่าให้ให้เลื่อนเป็นสีเขียวนะครับอ่าให้เลื่อนเป็นสีเขียวตรงนี้นะครับ พอเลื่อนเป็นสีเขียวแล้วนะครับ ให้คลิกคำว่าโอเคตรงนี้นะครับอ่าให้คลิกเลยนะครับ อ่านะครับ ก็จะขึ้นตรงนี้มานะครับ แล้วก็จะเป็น Wi-Fi นะครับ อ่าตรงนี้คือเสร็จสิ้นแล้วนะครับอ่าต่อมาให้เราตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อว่าเป็นอะไรดี อันดับแรกเลยเราจะใช้ควบคุมการเปิดปิดหลอด แอล อี ดี ผ่านทางออนไลน์นะครับ เพราะนั้นเราอาจจะตั้งชื่อเป็น อ่า Open แล้วกันครับ Open แอล อี ดี นะครับ Open แอล อี ดี แอล อี ดี นะครับ อ่า หนึ่งก็ได้ครับนะ Open แอล อี ดี หนึ่งนะครับนะตรงนี้นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ อพอพิมพ์เสร็จปุ๊บก็ทำไมครับ กด create ตรงนี้เลยครับ กด create ได้เลยนะครับ กด create อ่านะครับ ตรงนี้นิดนึงก็ได้นะครับโดนโชว์นะครับ แล้วก็โอเคครับ อ่าก็จะขึ้นหน้าตัวนี้ขึ้นมาเป็น นะครับหน้า โปรแกรมนะครับที่เราจะใช้ในการ สร้างสวิตช์เพื่อควบคุมหลอด แอล อี ดี ของเรานะครับ อ่าลำดับถัดไปเราก็ทำไมครับจะสร้างเป็นสวิตช์แล้วนะครับ การสร้างสวิตช์ทำไมครับ ให้เรามากดเครื่องหมายนะครับ บวกนะครับ เครื่องหมายบวกครับ นี่นะครับ อีกรอบนึงนะครับ กดเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ กดเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ จะสร้างสวิตช์นะครับ นี่จะมีอุปกรณ์เห็นไหมครับ อุปกรณ์ของเรา มาบรรทัดบนก่อนเลยนะครับ เราจะเห็นเป็นรูปฐานตรงนี้นะครับนะรูปฐานตรงนี้นะครับ จะขึ้นตัวเลขนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยสร้างอะไรเลยนะครับ ก็ตรงนี้จะมี หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน ตรงนี้เป็นเขาเรียกว่า energy นะครับ ก็คือเป็นเหมือนกับเป็น พลังงานพลังงานนะครับว่า ถ้าเป็นของฟรีเนี่ยก็คือเขาจะให้มาประมาณ หนึ่งพัน นะครับนะเราสามารถทำงานสร้างได้สูงสุดเลยคือ หนึ่งพัน ครับ หนึ่งพัน ถ้าเกินนี้นะครับ ถ้าจะสร้างมากกว่านี้นะครับ เราจะต้องเสียเงินให้เขานะครับแต่ถ้าฟรีเนี่ยก็คือไม่เกิน พันเนี่ยนะครับ เราสามารถสร้างได้นะครับ ในนี้ก็คือผมได้สร้างไปบ้างแล้วครับ ตอนนี้ก็เหลือใช้งานอยู่ประมาณ เก้าร้อย นะครับอ่า อ่าทีนี้เรามาดูอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์นะครับ มีให้เราใช้งานเยอะแยะเลยนะครับนะ แต่ที่เราจะสร้างวันนี้ที่เราจะทดสอบนะครับ จะใช้ เป็นแบบ button นะครับ เห็นตัวบนไหมครับเนี่ยพอมี button เสร็จนะครับ เราจะเห็น สองร้อย ตรง สองร้อย ตัวนี้ก็คือพลังงานนั่นเองครับ ถ้าเราลากปุ่มตัวนี้มา สองร้อย ปุ๊บ มันก็จะไปลบตัวบนเนี่ยครับ ออก สองร้อย ก็จะเหลือ เจ็ดร้อย นะครับ อ่าเราลองมาลากปุ่มตัวนี้ไปใช้งานครับอ่าคลิกเลยนะครับอ่าปุ่มมาแล้วครับอ่าคลิกทีเดียวนะครับ ปุ่มก็จะมาให้เรานะครับ อ่าเราลองกลับไปดูอีกรอบนึงนะครับ ไปคลิกเครื่องหมายบวกอีกรอบนึงนะครับ คลิก เห็นไหมครับ พลังงานลดลงแล้วเห็นไหมครับเหลือเจ็ดร้อยเห็นไหมครับ ถ้าเราดึงอุปกรณ์ตัวไหนมาพลังงานก็จะลดลงเรื่อยๆลดลงเรื่อยๆนะครับนะถ้าเราจะเพิ่มปุ๊บเราก็ทำไมครับ ไปซื้อพลังงานกับเพิ่มนะครับแต่ถ้าเราทดลองเนี้ยนะครับ เราก็ทดลองให้ใช้งานให้คล่องก่อนนะครับ ถ้าต้องการจะไปควบคุมอุปกรณ์อะไรที่มันเยอะขึ้น เราก็ค่อยไปสั่งซื้อเพิ่มอีกนะครับ อ่าเราก็มาตรงนี้นะครับ นี้เราจะมาเขียนขาในการควบคุมนะครับ เราก็ไปคลิกที่ตัวสวิตช์ตัวนี้เลยนะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ คลิกปึ๊บเข้าไปอ่าก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมาครับ อ่า ตัวนี้ขึ้นมานะครับอ่ามาที่ pin นะครับ pin P I N นะครับ pin pin ตัวนี้นะครับ ให้เราคลิกเข้าไปเลยนะครับ คลิกที่ pin เลยนะครับ ก็จะขึ้นขาตรงนี้ขึ้นมาครับอ่า select pin นะครับอ่า pin ในที่นี้เราจะใช้อ่าเป็น pin ที่เป็นดิจิตอลนะครับดิจิตอลนะครับดิจิตอลตัวนี้นะครับ อ่า ตรงนี้จะเป็นมี analog แล้วก็ visual นะครับ เดี๋ยวเราก็ค่อยเรียนรู้กันไปนะครับ ตัวแรกก็คือเป็น digital pin นะครับ เราจะใช้ตัวนี้นะครับ เป็นการส่งสัญญาณที่เป็น เลข ฐาน สอง ก็คือเลข ศูนย์ กับเลข หนึ่ง นะครับ ถ้าให้ไฟติดก็คือเป็นเลข หนึ่ง ถ้าให้ไฟดับก็เป็นเลข ศูนย์ ครับ อ่าแล้ว ส่งไปที่ขาไหนนะครับ ให้เรามาเลื่อนทางด้าน ขวามือนะครับ ก็จะมีขานะครับ ให้เราเปลี่ยนเป็น ดี ศูนย์ ครับ ให้เป็นสีเขียวครับ เราจะใช้ควบคุมที่ขา ดี ศูนย์ นะครับ ขา ดี ศูนย์ แต่ขานี่มีเยอะเลยนะครับ มีให้เราเลือกใช้นะครับ แต่ในที่นี้เราจะใช้ขา ดี ศูนย์ ก่อนนะครับ เป็นขาทดลองนะครับ ให้เป็นสีเขียวนะครับ เลื่อนเป็นสีเขียวก็คือ ถ้าเป็นสีเขียวนี่คือเป็นขาที่เราเลือกนะครับ พอเลือกเสร็จให้เรามาคลิกโอเคตรงนี้เลยนะครับ อ่า คลิกโอเคครับ อ่าเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะขึ้นเป็น ดี ศูนย์ นะครับ ตรงนี้สถานะนะครับ ถ้าอ่า off เป็น ศูนย์ นะครับ หลอดไฟจะดับ ถ้า on เป็น หนึ่ง หลอดไฟจะติดนะครับ สถานะเราจะให้เป็นอะไรครับอ่าถ้าเป็น push ก็คือไหมครับ กดติดแล้วปล่อยดับนะครับ แต่ถ้าเป็นสวิตช์กดก็จะค้างเลยครับ ติด ปล่อยมือก็จะค้างอย่างนั้น ต้องกดอีกทีถึงจะดับนะครับอ่าเราลองดูนะครับอ่าเราลองดูอ่าเราเป็น push ก่อนนะครับ push ก่อนแล้วก็กลับไปนะครับ กลับไปอ่าแล้วลองกด run ดูข้างบนนะครับ กด run นี่ครับ จะมีนะครับ เป็นเหมือนตัว play ตัวนี้นะครับลองกดเล่นดูนะครับ กด play ดูครับอ่ากด play ครับอ่าถ้ามันขึ้นเครื่องหมายตรงนี้มาแดงๆนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้มีการเชื่อมต่อกับบอร์ดนะครับอ่าเราลองกดค้างดูครับเห็นไหมครับอ่ากดที่สวิตช์เลยเห็นไหมครับ นี่อันนี้คือกดติดปล่อยดับนะครับ กดถ้ากดค้างจะติด ถ้าปล่อยมือจะดับเห็นไหมครับ กดติดปล่อยดับนะครับเนี่ยกดที่สวิตช์ตัวนี้นะครับ กดที่นี้นะครับ กดติดปล่อยดับนะครับอ่าแล้วก็ลองกด stop ดูครับอ่ากด stop นะครับ แล้วลองคลิกที่อ่าปุ่มอีกทีครับ ปุ่มอีกทีนะครับคลิกอ่าแล้วเราลองเปลี่ยนเป็นสวิตช์ดูบ้างครับ เปลี่ยนเป็นสวิตช์นะครับ เลื่อนเลยนะครับ เลื่อนเป็นสวิตช์อ่านะครับอ่าแล้วก็กลับไปนะครับ กลับไปนะครับ คลิกกลับไปอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็กด run ใหม่ครับอ่ากด run ใหม่นะครับอ่าแล้วลองไปกดที่สวิตช์ดูใหม่ครับอ่ากดที่สวิตช์ดูใหม่นะครับนะครับ เห็นไหมทีนี้กดแล้วจะค้างเห็นไหมครับอ่าต้องกดอีกทีใช่ไหมครับ ถึงจะ off เห็นไหมครับอ่าโอเคไหมครับ นี่ก็คือนะครับ การเซตสวิตช์นะครับอ่าก็ขึ้นอยู่กับเราพอใจว่าเราจะเซตเป็นแบบไหนนะครับ เราจะตั้งค่าเป็นแบบไหนนะครับ ว่าจะเป็นแบบกดค้างหรือว่ากดติดปล่อยดับนะครับ ขึ้นอยู่กับเรานะครับอ่าตรงนี้นะครับสวิตช์เราก็เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าขาในการตั้งค่าของเรานะครับ โปรแกรมแอปพลิเคชันที่เราเขียนในการควบคุมเปิดปิดหลอดไฟของเราเรียบร้อยแล้วครับ เป็นไงครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับในการเขียนนะครับอ่าเดี๋ยวในคลิปหน้านะครับ เราจะไปควบคุมบอร์ดกันจริง ๆ แล้วนะครับ ในคลิปนี้การเขียนแอปพลิเคชันควบคุมก็มีเท่านี้นะครับ เขียนไม่ยากเลยนะครับ ลองไปทบทวนกันดูนะครับอ่าถ้าชอบใจนะครับ ก็กดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีนะครับ